ใครกำลังมองหารถกระบะโฉมหน้าหมูป่าสีขาวหล่อๆไว้ใช้งานเนี่ยค่ะบอกเลยว่าคันนี้ค่ะ Toyota Revo สองจุดสี่ Mid Prerunner Double Cab นะ สีขาวสุดหล่อแบบนี้มาในราคาแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้รถปี ยี่สิบ กับเลขไมล์แสนเก้าเท่านั้นวันนี้นะคะ แอบพาชมคันนี้นะว่าได้ออปชั่นอะไรบ้างกับตัวนี้นะ มามามาดูคันนี้กันก่อนเลยนะ สีขาวสีสม่ำเสมอทั้งคันนะคะ ฝากระโปรงได้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะนี่เหลี่ยมสันคมชัดนะคะ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ ไฟหน้าค่ะ โคมสวยโคมใสไม่แตกไม่ร้าวได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวแล้วไฟ Daytime Running Light มาให้ครบเรียบร้อย ไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ด้านหน้าพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นโฉมหน้าหมูป่าหล่อๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ ใครกำลังมองหารถใช้งานนะบอกเลยว่าคันนี้นะมาในราคาคุ้มมากๆ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นมา ดูต่อที่ตัวล้อค่ะตัวล้อได้เป็นล้อ two-tone ปัดเงาแบบนี้นะสำหรับคันนี้ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์คันนี้ได้เป็นขอบ สิบแปด ค่ะ ซุ้มล้ออยู่ในสภาพสวยนะ เดิมๆแบบนี้เลยพร้อมใช้งานกันเลยพี่คะ มา กระจกมองข้างได้เป็นสีโครเมียมค่ะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกเรียบร้อย แล้วก็คันนี้ได้เป็นระบบพับปรับไฟฟ้านะ บันไดด้านข้างนะ พี่ดูเลย ปีนขึ้นลงสบายนะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ดูภายในคันนี้กันเลยค่ะสำหรับภายในคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะ แล้วก็แต่งด้วยตะเข็บสีขาวสภาพสวยค่ะ ไม่มีขาดเปื่อยเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าค่ะ ได้เป็นคอนโซลสีดำนะ ตัดด้วยสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์แบบนี้เพิ่มความเท่เข้าไปอีกนะพี่นะ มาเดี๋ยวพาดูโครงสร้างสักนิดหนึ่งกระดูกงูอยู่ในสภาพสมบูรณ์ค่ะ สภาพสวยแบบนี้เลย เม็ดดอทเม็ดอาร์ตชัดๆแน่นๆนะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะคะ มาดูกันต่อสำหรับหัวน็อตค่ะ ได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้นะ ไม่มีแกะไม่มีไข ไม่มีขยับเลยนะพี่ๆนะ ซื้อรถที่ทอนะ ข้อดีก็คือพี่ๆจะได้รถเกรด เอ ที่ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน มา มาดูด้านในคันนี้กันค่ะ ด้านในได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันกับด้านหน้าเลยนะคะ legroom กว้างนั่งสบาย ยืดแข้งยืดขาได้นะ นี่เดี๋ยวหนูให้ดูตัวนี้นะ มีที่พักแขนให้ด้วยนะ แล้วก็พร้อมที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำสบายๆ ตัวนี้นะพี่สำหรับเบาะด้านหลังรองรับตัวคาร์ซีทเรียบร้อยนะคะใครมีลูกเล็กหรือว่าหลานๆนะ นี่สามารถใช้คันนี้ได้เลยนะ รองรับคาร์ซีทเรียบร้อยแล้วนะ มาดูต่อสำหรับด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายได้เป็นไฟท้าย multi reflector แบบนี้นะ คันนี้มีไฟเบรกอยู่ที่สามมาให้แล้ว แล้วก็กล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะนะคะสำหรับบันไดด้านท้ายนะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ เซ็นเซอร์ สี่ จุดด้วยกัน มา พาดูแม็กไลเนอร์ตัวนี้นิดหนึ่ง แม็กไลเนอร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ สวยนะร่องชัดนะแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยนะหัวน็อตได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้นะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขนะ ไม่มีขยับเลยพี่ทั้งสองด้านเลย ทั้งซ้ายและขวานะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะนะ บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นกว่าบาทเท่านั้น สบายๆเลยเงินเดือน สองหมื่น ผ่อนคันนี้ได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวดูภายในคันนี้กันนะคะ นี่เลยนะคะ เพดานอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์สะอาดสะอ้านนะ ไม่มีร่องรอยยันเจิมเลยนะคะ legroom กว้างนั่งสบายเบาะสภาพสวย ไม่มีขาดไม่มีเปื่อยนะคะ แล้วมาดูกันต่อสำหรับด้านในฝั่งคนขับค่ะ ขออนุญาตขึ้นไปนั่งนะ และสำหรับคันนี้นะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนิดหนึ่ง อันดับแรกเลยพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสามก้าน multifunction แบบนี้เลย เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ นี่เลยเห็นเลขไมล์ชัดๆแสนเก้าหมื่นโลเท่านั้นนะคะ หน้าจอกลางนะนี่เลยเดี๋ยวขออนุญาตใส่ เกียร์ถอยให้ดูนี่ มีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้เรียบร้อยนะคะ ได้เป็นระบบทัชสกรีนนะ หน้าจอกลางฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้สบาย เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ แอร์ได้เป็น แอร์ Analog นะ และคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มีระบบ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้แล้วนะคะป่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ที่มานี่โครงสร้างเลยนะคะ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งอ่ะโครงสร้างค่ะ ได้เป็นกระดูกงูสวยๆแบบนี้เลยนะ เม็ด dot เม็ดอาร์คชัดๆ แน่นๆ โครงสร้างไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะคะ หัวน็อตได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะนะ ไม่มีขยับเลยนะคะ แผ่นสติกเกอร์ลมยางครบๆแบบนี้เลยนะ และเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ตัวเครื่องยนต์นะคะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย เนาะ วิ่งทางใกล้ทางไกลนะคะ พี่ๆสบายเลยนะ ใครมีคนแก่คุณแม่คุณพ่อนะคะ บอกเลยว่ากระบะใช้งานสะดวกสบายเนาะมามาดูตัวเครื่องยนต์กันเลยค่ะ เครื่องยนต์นี่เลย เครื่องยนต์อยู่ในสภาพสวยนะคะ ไม่มีร่องรอยน้ำมันหยดเยิ้มนะจุด mark สีโรงงานนะ มีให้เห็นแน่นๆชัดๆแบบนี้ มาดูที่คานด้านหน้าก่อนเลย คานด้านหน้าได้หมุดเดิมหมุดแท้ไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ คานแก้มได้เป็นคานเดิมโรงงานนะพี่นะ นี่พี่ดูเลยแผ่นเพจครบ สติกเกอร์มอกครบๆแบบนี้เลยสำหรับตัวฝากระโปรงได้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะฉนวนกันความร้อนครบ สติกเกอร์โรงงานครบ แล้วก็ปั๊มนูน มีให้เห็นครบๆแบบนี้เลยนะ สำหรับคันนี้นะเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ มิดนะ ได้เป็นสี่ประตูยกสูงสีขาวโฉมหน้าหล่อๆ เป็นหมูป่าแบบนี้นะ ใครสนใจคันนี้อยู่แค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นรถปี ยี่สิบ นะคะ กับเลขไมล์แสนเก้านะคะ ผ่อนอยู่เพียงเดือนละประมาณ หมื่น นิดๆนะคะ พี่ๆเงินเดือน สองหมื่น นะคะ จัดไฟแนนซ์คนเดียวได้เลย ใครสนใจนะ ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ